โยเกิร์ต โยเกิร์ต ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรก็ได้รอมานานแล้วรอก่อนเป็นไรไป
เจ้าสาวคนต่อไป อั้มพัชราภาและโยเกิร์ตคว้าช่อดอกไม้งานแต่งนาตาลีและฟลุคเสียงเฮลั่น เป็นงานแต่งที่ยิ่งใหญ่อลังการสมฐานะสำหรับงานแต่งของนาตาลีเจียรวนนท์ทายาทซีพีและฟลุคเกิกพลมัสยวานิชที่ถือฤกษ์ดีในวันนี้วันที่ เก้า มีนาคม จัดฉลองงานแต่งงานอย่างเป็นทางการหลังถูกเลื่อนจากภาวะโควิด สิบเก้า รวมเป็นระยะเวลา สี่ ปีด้วยกันซึ่งงานแต่งนี้นาตาลีและฟลุคก็ได้จัดขึ้นที่โรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพมหานครค่ะ ในงานถูกเนรมิตไว้อย่างหรูหราและสวยงามมากๆ บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นและอบอุ่นที่สุด มีบุคคลหลากหลายวงการมาร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงที่เดินทางมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเกือบทั้งวงการจริงๆค่ะและอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานแต่งที่หลายๆคนจับจ้องว่าช่อดอกไม้ในงานแต่งจากมือเจ้าสาวคนสวยอย่างนาตาลีนั้นใครจะสามารถคว้าไปครองได้อย่างสวยๆ และปรากฏว่าหลังจากที่เจ้าสาวได้โยนไปนั้น นางเอกสาวอั้มพัชราภาคว้าไปครองได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องแย่งชิงกับใคร ราวกับว่าช่อนี้ถูกทำมาเพื่อเธอจริงๆ และอีกหนึ่งสาวคนสวยที่เพิ่งโสดมาหมาดๆ โยเกิร์ตณัฐชา ก็ได้ขึ้นมาบนเวทีพร้อมกับอั้มด้วยเช่นกัน ต้องบอกเลยว่าเสียงฮือฮากันสนั่นฮอเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะอั้มพัชราภาที่งานนี้มีภาพคู่กับไฮโซนิน เดินเคียงข้างอยู่ในงานแต่งด้วย หรือว่าความรักกำลังจะสดใส หัวใจเป็นสีชมพูอยู่หรือเปล่านะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรก็ได้รอมานานแล้วรอก่อนเป็นไรไป
นี่ แต่ช่อนี้อยากให้กับสาวโสดคนนี้ด้วยคนเดียวค่ะยังไงคะคุณได้ช่อนี้ด้วย
เมื่อกี้พี่อ้ำบอกว่าให้น้องให้น้องแต่ตัวเองกระโดดที่ขวาเลย แต่ว่าตรงกลางอย่าเบี้ยวทางนู้น
อ๋อ
แต่พี่อยู่พี่สาวโสดคนเดียวตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวไม่มีใครรักเดี๋ยวจะโดนชนเทียม
แล้วว่า อ้าวเป็นสาวโสดอยู่ด้านขวามือก็เลย
ค่ะ
เออเออไปหน่อยวิ่งพอดีมือเลย
พอดีมือลงมือเลย
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นเป็นสัญชาตญาณนิดนึงนะฮะอ่ะไหนๆขึ้นมาตรงนี้แล้วให้ทั้งสองเป็นตัวแทนนิดนึงนะครับในการ อวยพร คุณฟลุ๊กกับคุณลีสักนิดครับ
ก็เห็นมาตั้งแต่วันแรกที่เขามาจีบเ
เลย ขึ้นบินมาพร้อมกันเลย เราถ่ายละครตั้งแต่